สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้มาดูพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ คนที่คุณถอยออกมานะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรถึงคุณนะคะ เอาละค่ะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ รายละเอียดนะ วันที่เมษสิงห์และธนูนะคะ อยู่กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ จะมีรายละเอียดไต่ออกมานะคะ ว่าเมษสิงห์ธนูนะคะ วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ คุณจะทราบรายละเอียดนะ ส่วนใครอยากจะจัดเลขมงคลเสริมดวงความรักการงานการเงินนะคะ หรืออยากจะปรึกษาดูดวงส่วนตัวกับหมอแจน ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นที่ฮอตฮิตสุดเลยนะคะ จ่าย 2,000 บาทนะ คุณจะได้ชั่วโมงไป 2 ชั่วโมงเลย เฉลี่ยแล้ว 30 นาทีแค่ราคา 499 บาทเอง โอนครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ 2,000 บาทนะ ส่วนใครอยากจะแบบว่าคุยประมาณ 30 นาที 990 บาท โอนยอดแล้วดูได้เลยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ ชาวธาตุไฟ เราจะแบ่งพลังงานเป็นคุณและเขานะคะ ตัวของคุณนะคะ ฝั่งนี้นะ ตัวของคุณนะคะ ในความสัมพันธ์ ตัวคนของคุณนะ สิ่งที่คุณมองในความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งที่เขามองในความสัมพันธ์นี้ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ พลังงานนะคะ สิ่งที่ challenge ท้าทาย ถ้าเกิดคุณบอกเขาได้คุณอยากบอกอะไร ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกว่าอะไร เอาคำแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลย พลังงานตัวคุณนะคะ ฝั่งนี้คุณผู้หญิง ฝั่งนี้คุณผู้ชายนะ ชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ส่วนชาวสองนะคะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุลม หรือชาวธาตุน้ำก็ตามแต่ ถ้าคุณเป็นคนที่มาฟังคลิปนี้นะคะ พลังงานจะสลับนะคะ คุณเป็นฝั่งนี้ เขาเป็นฝั่งนี้ โอเคนะ พลังงานชาวธาตุไฟนะ ตอนนี้พลังงาน The Fool นะคะ คุณปล่อยนะคะ ปล่อยจอยเลยนะคะ ทำสิ่งต่างๆที่คุณไม่อยากยึดติดในความสัมพันธ์ คุณกำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถคาดหวังได้ในความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะไปเจอใครที่ชอบความตื่นเต้นท้าทาย ชอบ ไม่ชอบผูกมัด ไม่ชอบยึดติดกับใครนะคะ แต่ตอนนี้พลังงานของตัวคุณเองเนี่ย ก็ปล่อยนะคะ ปล่อยเป็นอิสระจาก ความคิดกังวลถึงคนคนนี้ คุณออกมาจากความสัมพันธ์ คุณพร้อมที่จะ move on หรือทำสิ่งที่ท้าทายในชีวิตของคุณ นะคะ อาจอยากจะไปเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ หรืออาจอยากจะทำอะไรที่มันแบบว่า ให้คุณได้พบเจอแรงบันดาลใจหา passion หาอะไรใหม่ๆทำนะคะ นอกจากไม่ได้สนใจและในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ลงเอย เป็นความสัมพันธ์ที่ commitment คุยกันไปคบกันไปก็เป็นแบบว่าให้อิสระต่อกันนะคะ คุณกำลังคิดสิ่งนี้อยู่นะชาวธาตุไฟ มาดูพลังงานคนของคุณนะคะ โอ้แปดดาบนะคะ เขานะคิดมากมากเลยในความสัมพันธ์นี้นะเขาหาทางออกไม่ได้ในความสัมพันธ์ หาคำตอบไม่เจอ คิดวนเวียนในหัวแต่เรื่องของคุณ เอ๊ะยังไงทำไม อยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้ อยากจะแก้ไขปัญหา อยากจะแก้ไขความสัมพันธ์ทำไมคุณถึงถอยออกไปในความสัมพันธ์ทำไมคุณถึงไม่อยู่ตรงนี้ทำไมยังไงอะไรนะคะ และเขาก็คิดวนเวียนถึงแต่เรื่องของคุณ ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะ คุณมองอย่างไรในสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณและเขานะคะอาจจะติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์นะคะ ในชุมชน community หรืออาจจะร่วมงานต่อกันเป็นคนที่ร่วมงานนะคะ คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้นะมันจะสามารถพัฒนานะคะคุณกำลังดูอยู่คุณคิดทบทวนไต่ตองใคร่ครวญแล้วว่าความสัมพันธ์นี้จากเป็นคนรู้จักหรือเป็นคนร่วมงานหรือคุยกันทางโซเชียลออนไลน์เนี่ย มันจะสามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะให้เจริญเติบโตไหมนะคะความสัมพันธ์จะพัฒนาได้ไหมจะนำมาซึ่งความมั่นคงทางความรู้สึกคุณไหมนะคะ แต่สิ่งที่คุณมองนะคะไพ่5เหรียญนะคุณกำลังรู้สึกว่าพอคุณคาดหวังความสัมพันธ์คุณคาดหวังการดูแลเอาใจใส่คุณคาดหวัง commitment หรือคุณคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะมันกลับทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังได้ค่าตัวของคุณเองคุณกำลังคาดหวังสิ่งที่คุณไม่เป็นไปอย่างใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสิ่งนั้นคุณกำลังรู้สึกสิ่งนี้หรือมองในสถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นสิ่งนี้อยู่นะ ทีนี้มาดูว่าคนของคุณนะคะใน ความสัมพันธ์นี้เขามองอย่างไรนะคะ คนของคุณนะเดี๋ยวหมอขอขยับกล้องนิดหนึ่ง พลังงาน6ถ้วยนะคะ The World นะ Temperance เขาบอกว่านะความสัมพันธ์นี้บางทีบางคนนะคะตัวคนคนนี้อาจจะติดต่อสื่อสารคุณทางโซเชียลออนไลน์หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้เขาบอกว่าในอดีตเนี่ยมันเป็นความรู้สึกดีๆที่คนคนนี้นะคะได้กลับมามีโอกาสได้พูดคุยหรือเขารู้สึกว่ามีพลังงาน in love หรือ puppy love นะคะหรือเขารู้สึกว่าเขารักคุณในอดีตเนี่ยเราคุยกันแบบมีความสุขนะคะ in love ในลักษณะที่แบบดีทีเดียวแหละ นะเหมือนว่าคุณเป็นคนที่เหมือนเขารู้สึกว่าเป็นคนที่แบบว่า โอ๊ยคนเนี้ยทำไมช่างโชคดีสวยหล่อหรือเป็นคนที่ perfect อ่ะเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมสมบูรณ์แบบอ่ะหรือเป็นคนที่เขารอคอยนะคะสิ่งที่เขามองมาที่คุณนะคะเนี่ยสิ่งเนี้ยนะเขาบอกว่าเมื่อเขามีคุณนะเขาไม่อยากมีใครเลย คุณเป็นคนที่ มาจุดประกายไอเดียในโลกแห่งความเงียบเหงาของเขาอะทำให้เขาอะอยากจะมีความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครั้งใหม่นะคะกับคุณนี่แหละนะเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นโสดมานานเป็นม่ายมานานเขาบอกว่าพอเขาเจอคุณปุ๊บเขาก็ตกหลุมรักคุณนะคะทันทีทันใดเลยเขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองเขาอยากให้ความเปลี่ยนแปลงเนี้ยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะไม่อยากให้เราจบถ้าณตอนนี้สถานการณ์ก็คือเขาอยากให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคุณและเขาเนี่ยอยากให้กลับมาได้พูดคุยกันอยากให้กลับมาเจอกันนะ The World นะคุณเป็นคนนั้นนะที่เขาคิดถึงและนึกถึงอยู่ตลอดเวลาอยากจะให้คุณและเขาได้กลับมาเจอกันสมมุติว่าคุณเป็นคนถอยออกมาหรือไม่ได้ร่วมงานแล้วเขาก็คิดว่า คุณน่าจะกลับมาตรงนี้นะกลับมาเจอกันได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะอยากให้มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยที่นะ จักรวาลเป็นผู้จัดสรรให้เขาเขาอาจจะยังไม่ได้ลงมือ action หรือทำอะไรนะคะไม่อยากให้ความเปลี่ยนแปลงเช่นคุณต้องห่างเขาไปต้องจบมันเป็นอดีตในความสัมพันธ์เนี้ยไม่อยากให้เป็นสิ่งนั้นเลยไม่อยากให้มันเป็นไม่อยากให้เราต้องจบจากกันไม่อยากต้องให้เราต้องเลิกคุยกันไม่อยากให้เราต้องห่างกันไปอะไรแบบนี้นะคะ คนคนนี้นะ ทีนี้มาดูความรู้สึกณตอนนี้สถานการณ์นะคะเขาบอกว่าตัวคุณน่ะความรู้สึกคุณคุณบอกว่าคุณน่ะได้ตัดสินใจนะคะ Judgment 8 เหรียญ8ถ้วยนะคะ คุณบอกว่าในความห่างไกลเนี่ยคุณเป็นคนที่ขอเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะชาวธาตุไฟหรือคุณอยู่ห่างด้วยภาระหน้าที่หรืองานหรืออะไรก็แล้วแต่คุณกำลังทบทวนและใคร่ครวญเป็นการที่ตัดสินใจ ตัวคุณตัดสินใจกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาในประสบการณ์ชีวิตของคุณหรือประสบการณ์ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ตามแต่นะคุณตัดสินใจ ด้วยตัวของคุณเองนะคะเนี่ยการกระทำของคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะให้ทำให้ก่อเกิดนะคะเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคุณคิดว่าการกระทำของคุณและการกระทำของเขาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณใคร่ควรพิจารณาแล้วนะจริงๆถามว่าความรู้สึกเนี่ย คุณอยากจะตัดสินใจพัฒนาความรักความสัมพันธ์เหมือนกันแต่ ที่ผ่านมาแสดงว่ามันไม่เป็นไปตามอย่างที่ใจต้องการเพราะพลังงานคุณใบแรกขึ้น The Fool คนนี้คุยกับคุณแบบ ไม่ให้สถานะนะคะไม่ได้ตัดสินใจชัดเจนเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะให้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ได้กระทำกับสิ่งที่คุณคาดหวังคุณก็เลยตัดสินใจใคร่ควรดีแล้วนะตัดสินใจนะคะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ด้วยเหตุการณ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่คุณถอยออกมานะคะชาวธาตุไฟคุณรู้สึกว่า การตัดสินใจของคุณครั้งนี้แหละทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่ได้พัฒนาบางคนนะคะคุณกำลังรู้สึกว่า คุณไม่ได้พูดไม่ได้บอกหรือไม่ได้ถาม ไม่ได้ให้คำถามไม่ได้ให้คำตอบอะไรบางอย่างไม่ได้ถามเขาว่าตกลงเราจะเป็นแฟนกันไหมตกลงเราเป็นอะไรคุณไม่ได้ถาม แต่คุณตัดสินใจจากการกระทำแล้วก็เวลาและ limit ทุกคนนะคะเวลาคบกับใครสักคนนะคะเราจะมี limit นะคะแต่ละคนนะเวลาที่คุณฟังพลังงานที่หมอแจนอ่านจากไพ่นะคะเพื่อนๆให้คุณน่ะไปดูจากสถานการณ์จริงตัวคุณและคนของคุณนะคะอย่าเพิ่งฟังจากไพ่ว่ามันจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะเพราะหมอแจนอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ณขณะนี้เราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครคนใดคนหนึ่งเราอ่านตามหน้าไพ่ว่าฝั่งนี้คือคุณฝั่งนี้คือเขานะคะเข้าใจตรงกันนะจ๊ะเพื่อนๆนะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับใครทุกคนนะคะเพราะเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวแน่นอนอยู่แล้วแหละมันไม่ได้ตรงทั้ง 100% นะคะเพราะเมษสิงห์ธนูบางคนอาจจะเป็นพลังงานที่ตรงกับคุณมากๆเลยหรือคุณอยากได้คำแนะนำที่เป็นแบบดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์ ID คุณจะได้คำตอบนะคะว่าคุณควรทำสิ่งนี้เขาเป็นแบบนี้และคุณควรจะทำอะไรบางอย่างหรือเหตุการณ์นี้บอกอะไรกับคุณหรือความสัมพันธ์นี้ใน 1-6 เดือนนี้เขาจะทำอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้หรือเขาจะ action ไหมหรือเราจะได้กลับมาร่วมงานไหมหรือเขาจะทักเรามาไหมหรือเรามีโอกาสได้กลับมาคบกันไหมอะไรแบบนี้นะคะ อันนั้นคือต้องเป็นเอาคำตอบของคุณเองนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าในความรู้สึกเนี้ยนะคะที่คนคนนี้มีต่อคุณตอนนี้นะ คนนี้นะคะรู้สึกว่าเขาอะนะ เขารู้สึกว่าเขาอะไม่รู้ใจคุณเลยตอนนี้นะคะเขามองคุณไม่ออกอะนะคะไพ่ The High Priestess เนี่ยนะเขาพยายามเหมือนมองเหมือนเฝ้ามองหรือว่าอยากจะรู้ใจคุณว่าตอนนี้คุณคิดอะไรคิดสิ่งไหนนะอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับเขาไหมอยากจะกลับมาพูดคุยไหมหรือคุณรู้สึกว่านะตอนนี้ตัวเขาก็ยังถือคุณไว้ในความสัมพันธ์นะในใจหรือในจิตวิญญาณของเขาเนี่ยพยายามสื่อหรือคอนเน็กกับคุณเหมือนพยายามจะส่งพลังงานว่า กลับมาหาฉันเถอะกลับมาคุยกันมีอะไรก็บอกมีอะไรก็พูดนะคะทำไมถึงหายไปทำไมถึงงอนหรือทำไมถึงอยากได้อะไรทำไมไม่พูดทำไมไม่บอกทำไมไม่พูดความจริงเขาสับสนนะคะในความรู้สึกเขาสับสนในตัวคุณว่าตกลงคุณชอบเขาไหมหรือรู้สึกดีแค่เพื่อนร่วมงานหรือมี passion แค่ได้อยู่ใกล้ชิดนิดหน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเด็กถือไม้เขาอยากจะให้คุณกลับมานะเริ่มต้นหรือพูดคุยกับเขาเขาอยากนะจะทำงานในความสัมพันธ์เขาบอกว่าบางครั้งอ่ะเขารู้สึกเหมือนอยากจะ action หรืออยากจะทักหาคุณหรืออยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรืออยากจะขยับความสัมพันธ์เขาก็ไม่แน่ใจอ่ะว่าคุณอ่ะบางทีคุณดูเหมือน protect ปกป้องตัวเองดูเหมือนมีกำแพงหรือทำตัวเหมือนเป็นคนอิสระที่ไม่ได้อยากจะมีแฟนฉันโสดฉันก็ดูแลตัวเองได้ฉันก็มีความสุขดีนะผู้ชายของคุณกำลังคิดสิ่งนี้นะคะแต่ในใจเขาอะนะคิดถึงคุณบางคนนะคนของคุณผู้ชายคนนี้เขาอะ นะคะ แอบไปดูดวง แอบไปปรึกษาหมอดูนะคะ บางคนผู้ชายคนนี้อาจจะแอบมาเฝ้าดูช่องหมอแจนอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้นะคะ The High Priestess เนี่ย แล้วก็พลังงานบางคน ผู้หญิงบางคนที่มาชมคลิปนี้นะคะ บางทีอ่ะ ผู้ชายคนนี้ที่ชอบคุณน่ะ เขารู้ว่าคุณอาจจะเป็นหมอดูมันเป็นไปได้นะคะ ชาวธาตุไฟ เพราะผู้หญิงบางคนชาวธาตุไฟคุณก็เป็นหมอดูแหละ แต่เขาก็รู้ว่าคุณเป็นหมอดูถูกไหมคะ เขาก็เลยไม่แน่ใจว่า ตกลงที่คุณแบบ อะไรอ่ะ คุยกับเขาเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มี passion อาจจะได้ร่วมงานหรืออาจจะได้คุยกันเนี่ย มันเป็นการที่เราอ่ะยังรู้จักกันน้อยเกินไปในความรู้สึกแล้วคุณนะก็ดูปกป้องตัวเองหรือเป็นคนที่เหมือนมีงานยุ่งอ่ะ มีงานยุ่งเยอะมากเลยนะคะ หรือว่าคุณเหนื่อยกับการเดินทางหรือเหนื่อยกับความสัมพันธ์หรือเหนื่อยกับงานที่คุณทำอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ มันเหมือนเป็นความห่วงใยแบบนั้นคล้ายๆนะ เขาอ่ะพยายามเหมือนว่าถ้าเขาอ่ะไม่ได้เจอคุณไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารเขาอะพยายามสมดุลพลังงานตัวเองมากเลยนะ ให้อยู่ได้โดยที่แบบ ไม่ต้องไปตามหาคำตอบอะอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนเขางงอะนะคะ แปดดาบเนี่ย เฮ้ย ทำยังไงดีวะ จะทำยังไงดีอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเขาก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าเกิดทักคุยหรือโทรหาหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเขามีเบอร์คุณนะ มันจะดีไหม มันจะแบบหรือไม่ควรพูดไม่ควรบอกเก็บความรู้สึกไว้ในใจดีกว่า ถ้าเขาไม่ต้องการล่ะ เขาก็จะหน้าแตกอะไรแบบนี้นะ ผู้ชายคนนี้นะ ผู้ชายของคุณนะกำลังคิดหรือเป็นสิ่งนี้อยู่นะ ทีนี้มาดูซิสิ่งที่ challenge ท้าทายคุณนะคะ Knight of Cup หมอรู้สึกว่านะคะเรื่องนี้ถ้า High Priestess ขึ้นฝั่งนี้ แปลว่าเขาอะชอบคุณหรือรักคุณทีเดียวแหละ แต่เขาไม่ได้พูดไม่ได้บอก นะคะมันก็เลยทำให้คุณถอยออกมา เพราะคุณรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า เขาไม่ได้แสดงความ การดูแล take care เขาไม่ได้แสดงออกซึ่งความรักการแคร์นะคะ ความโรแมนติกหรือเขาอยากมอบความรักให้คุณน่ะ เขาไม่ได้บอกรักนะคะ เขาเหมือนว่ายังไม่ได้มอบความรู้สึกที่แท้จริงที่เขาแอบปิดซ่อนปิดบังไว้นะคะ เหมือนเขาก็ยังไม่แน่ใจในตัวตนของคุณ เหมือนว่าคนสองคนน่ะ รู้จักกันน่ะนะคะ รู้จักกันจริงๆลึกๆเลยอ่ะน้อยจนเกินไปนะ สิ่งที่ไพ่บอกนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่า คุณอยากบอกอะไรเขา9เหรียญ คุณบอกว่า <coughs> นะ9เหรียญนะ ฉันน่ะอยู่ได้ด้วยตนเองได้ โดยที่เมื่อก่อนนะ ฉันไม่ได้เจอคุณ ฉันไม่มีคุณ หรือฉันไม่มีใครเนี่ย ฉันดูแลตัวเองของฉันได้ดี 9เหรียญนะคะ ฉันทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ฉันอาจจะรู้สึกว่าเหงานิดหน่อย ไม่มีแฟนหรืออะไรอ่ะ แต่ฉันดูแลตัวของฉันเองได้ดี ฉันอยู่ได้นะ โดยที่ฉันอ่ะไม่ได้มีแฟน หรือบางทีคุณอาจจะหมายถึงว่า ฉันเป็นคนที่ชอบความท้าทาย ฉันรักอิสระนะคะ ก็คือหมายถึงว่า แต่เมื่อก่อนเนี้ยฉันอยู่ได้นะฉันอยู่คนเดียวได้เนี่ยแต่สมมุติว่าถ้าเกิดเขาคุณตัวคุณเนี่ยมาเจอเขาแล้วถ้าเขาอะนะไม่ได้นำบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณนะคะเช่นลงทุนในความสัมพันธ์หรือการดูแล take care เนี่ยแล้วคุณน่ะก็อยู่คนเดียวไม่ดีกว่าเหรอเนี่ยสิ่งที่คุณอยากบอกเขานะคะถ้ามีแฟนแล้วเหมือนไม่มีหรือมีคนคุยแล้วเหมือนไม่มีขาดการดูแลเอาใจใส่เนี่ยความชัดเจนจริงจังอะนะคะว่า ปล่อยลอยๆไปแบบนี้แหละให้ฉันอยู่โสดๆแบบนี้แหละดูแลตัวเองและฉันจะมีคุณไปเพื่อสิ่งใดคะนะคะคุณก็อาจจะบอกว่าฉันอยู่ได้อะ I don't care คุณอาจจะพูดว่า ถ้าเกิดคุณไม่ทำงานในความสัมพันธ์ก็ไม่เป็นไรนะฉันเลี้ยงตัวเองได้ฉันอยู่ได้ด้วยตัวของฉันเองนะคะคุณอาจจะพูดสิ่งนี้นะผู้หญิงชาวธาตุไฟนะคะทีนี้มาดูซิผู้ชายของคุณอยากบอกอะไรคุณ สองเหรียญ <coughs> นะคะสองเหรียญเนี่ยเขาอะคิดวนแต่เรื่องของคุณกลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหมมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมเขาพยายามอะเหมือนเขาพยายามอยากจะยื้อคุณไว้นะคะแต่ น่าจะยังไม่ได้ทำอะไรเพราะเขาคิดวนเวียนคิดหาวิธีการแล้วก็คิดวนว่าจะทำสิ่งนี้ดีไหมเอ้ยไม่ดีกว่ามั้งเอาอันนี้ดีป่ะหรือเราทักไปไหมไม่เอาอะถ้าเขารักเราเขาคงไม่ไปหรือยังไงอะไรยังไงตีกับตัวเองไปหมดนะคะคิดไม่ตกนะแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดทักไปล่ะถ้าเกิดโทรไปล่ะถ้าเกิดเขาไม่รักเราล่ะทำไมอ่ะเราก็หน้าแตกสินะคะคนของคุณก็คิดสิ่งนี้ในท้ายที่สุดก็แค่คิดวนเวียนวนเวียนวนเวียนแต่เรื่องของคุณอยากให้คุณกลับมากลับมากลับมาแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรสักทีนะคะเพื่อนๆนะยังไม่ได้ action นะคะในเลเวลนี้เอาล่ะ oh my god <coughs> นะคะเขาบอกว่าแนวโน้มในอนาคตนะคะแนวโน้มในอนาคตเนี่ยไพ่มันขึ้นดีมากเลยนะคะเพื่อนๆแต่นะคะเขาบอกว่ามันจะเป็นการ action เขาอะนะคะจะมีวุฒิภาวะเพียงพอนะผู้ชายของคุณเนี่ยเขาจะมีความกล้าหาญมีวุฒิภาวะเพียงพอเขาจะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองแล้วก็จะนำเหรียญหนึ่งเหรียญเนี้ยกับความรักที่เขามีให้คุณอย่างท่วมท้นหัวใจเนี่ยนะมามอบให้คุณนะคะไม่รู้วันนี้เป็นดวงของใครนะคะ อ้าวพิมพ์อะไรดี <coughs> ตองหนึ่งแล้วกันนะตองหนึ่งน้อมรับพลังงานขอให้คนของคุณนะคะมีความกล้าหาญนะขอบคุณหมอแจนขอบคุณจักรวาลก่อนแล้วก็พิมพ์ตองหนึ่งบอกว่าขอบคุณนะคนของคุณที่เขาสามารถตัดสินใจมีความกล้าหาญที่เป็นผู้ใหญ่เพียงพอนะ ว่าเขาจะนำเหรียญอันนี้เนี่ยที่เขาจะลงทุนในความสัมพันธ์นะคะเป็นความรักเป็นความมั่นคงเป็นความซื่อสัตย์ที่อยากจะมอบความรักและก็การขอโอกาสที่จะได้รักคุณหรือการขอโอกาสที่จะกลับมารักกันหรือ ขอโอกาสที่จะแต่งงานและขอโอกาสเป็นคนที่จะดูแลคุณนะคะเนี่ยเขามี passion เขารักคุณมากเลยเนี่ยนะคะคนนี้หนึ่งเหรียญอันนี้นะคะหนึ่งเหรียญเนี่ยไพ่อันนี้คือการขอโอกาสการมอบโอกาสนะคะเขาอยากเอาสิ่งนี้มาให้คุณนะเขาอยาก action นะคะสิ่งที่เขาอยากทำอันนี้เอาคำแนวโน้มในอนาคตแต่ถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเหมือนพลังงานชั้น sense หรือลางสังหรณ์ว่ามันจะเกิดกับฉันนะหมอแจนสิ่งที่ซ่อนไว้ใต้สำรับนะคะไพ่ก็บอกว่า The Star มันเป็นการที่คนสองคนเนี่ยได้กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจเยียวยาใจซึ่งกันและกันมีความสบายอกสบายใจนะคะ คุณสองคนนั่นแหละรักกันนะดูสิใต้สำรับที่ซ่อนไว้นะ Queen of Wands นะคะและไพ่3ดาบแล้วก็ไพ่4ถ้วยนะคะ Hangman การมองมุมมองคนละมุมนะคะในมุมเขาและในมุมคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะหมอเชื่อว่าชาวธาตุไฟมันเหมือนว่าคุณและเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจคืนดีเหมือนคนสองคนรักกันแต่อีกคนหนึ่งต้องการเวลา10วันอีกคนหนึ่งบอกว่าปีหนึ่งได้ป้าเธออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ตรงกันนะคะมันเป็นคล้ายๆสิ่งนี้สมมติคุณกำลังรู้สึกว่า หมอแจนหนูตั้งหงิดใจเหมือนว่าเรื่องนี้มันเป็นคล้ายของหนูเลยปรึกษาดูดวงส่วนตัวและหมอจะให้คำตอบเป็นของคุณเองนะคะ เอาล่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะถ้าใครชอบการอ่านไพ่สไตล์ของหมอแจนเดี๋ยวประมาณหลังจากนะเลยกลางเดือนไปแล้วเนี่ยหมอแจนก็จะไปปฏิบัติธรรมอีกนะคะ ใครนะคะอยากสนับสนุนแบบโอเค อยากโดเนทสนับสนุนนะคะโอนบัญชีกสิกรตอง4นะจ๊ะเท่าไหร่ก็ได้50บาท100บาทหรืออะไรแล้วแต่เงินที่โดเนทสนับสนุนหมอแจนจะไม่ทึกทักหรือติต่างว่าเอ้ยเธอเลี้ยงกาแฟฉันแก้วหนึ่งนะคะไม่ใช่นะคะหมอแจนจะเอาไว้ร่วมบุญทำบุญทุกบุญเลยนะคะใครที่เคยสนับสนุนหมอแจนโดยที่กดเข้ามาไม่กดข้ามโฆษณากดสมาชิกหรือกดเขาเรียกว่าอะไรกดติดตามกด Subscribe นะคะคอมเมนต์ให้กำลังใจเนี่ยนะอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกับหมอแจนเลยนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณและสวัสดีค่ะ